ข้าต้องการเข้าพบท่านจางเดี๋ยวนี้ นายท่านบอกว่าเขาไม่อยู่ที่นี่ขอรับ แกตายแน่เจอส้นตีนกระเทียมดองพันปีขมคอไม่รู้ลืม เฮ้อโคตรจะขมเลย จางหยวนซีบุตรชายของจางเซิง ท่านผู้บัญชาการข้าพยายามเปิดประตูให้ท่านแล้ว แต่ขาของข้าไม่เอื้ออำนวย เลยมาช้านิดหน่อย ข้าไม่เคยเห็นหน้าเจ้ามาก่อนเลย ปกติเจ้าไม่ออกไปข้างนอกงั้นหรือ ขาของข้าเป็นเช่นนี้ ท่านพ่อบอกว่าต้องอยู่แต่ในบ้านเท่านั้น การอยู่บ้านตลอดเวลามันไม่ดีหรอกนะ เรื่องขาไม่ใช่เรื่องใหญ่ ข้ามีโรคทางสมองอยู่ แต่ตอนนี้ข้าก็ประสบความสำเร็จอยู่บ้าง และฝ่าบาทยังทรงให้ข้าแต่งงานกับองค์หญิงอีกด้วย เจ้ามาที่นี่ทำไมอีก ว่าไงผู้เรียบเรียงจาง ท่านผู้บัญชาการอีกสักเดี๋ยวทานอาหารเบาๆที่บ้านด้วยกันเถอะขอรับ ไม่เป็นไรพอดีข้ายุ่งนะ ไอ้จิ้งจอกเฒ่ามีลูกชายที่โง่เขลาและไร้เดียงสาจริงๆ ถ้าข้ากินข้าวด้วยพ่อของนายคงไม่มานั่งร่วมโต๊ะหรอก เช่นนั้นเมื่อท่านกลับแล้วข้าจะไปพบท่าน ไม่เป็นไรเจ้ากลับไปเถอะ ท่านผู้บัญชาการไม่ต้องกังวลเรื่องของข้า ข้าชอบเดินและข้าคิดว่าหากข้าเดินมากๆปาฏิหาริย์ก็อาจจะเกิดขึ้นสักวันหนึ่ง และข้าก็จะสามารถเดินได้อย่างอิสระ เจ้าโง่ในโลกนี้ไม่มีปาฏิหาริย์แบบนั้นหรอก แต่อาจจะลองอย่างอื่นได้ ไอ้เจ้านี่มันคิดจะทำอะไรกัน ไม่กี่วันต่อมาฟางจี้ฟางก็มาที่จวนของจางเซิงอีกครั้ง ท่านผู้บัญชาการมาหาท่านพ่อหรือขอรับ ตอนนี้ท่านพ่ออยู่เวรขอรับ พ่อเจ้ากับข้าเป็นสหายกันมาหลายปี จากนี้ไปไม่ต้องเรียกข้าว่าผู้บัญชาการ เรียกข้าว่าลุงเลย จากขนาดเส้นรอบวงและความยาวของเท้าเจ้า ลุงเลยขอให้ช่างฝีมือสร้างโครงเหล็กจากเหล็กเนื้อดีทรงเรียว แล้วหุ้มวงแหวนด้านในของโครงเหล็กด้วยชั้นยางเพื่อทำรองเท้ารุ่นนี้ ก่อนหน้านี้ที่เจ้าบอกว่าเจ้าหวังว่าจะสามารถเดินได้อย่างอิสระ ทีนี้เจ้าก็น่าจะเดินได้แล้ว ท่านลุงข้าเดินได้เองแล้วขอรับ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำยันแล้ว เจ้ารู้ไหมว่าทำไมลุงถึงทำเช่นนี้เพื่อเจ้า เพราะท่านลุงกับท่านพ่อเป็นมิตรสหายที่สนิทกันขอรับ ไม่เพียงแค่นั้นหรอก ลุงอยากจะบอกเจ้าว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้ แต่หากเจ้ารู้สึกเสียใจกับตัวเอง และรอวันที่จะตาย นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ลุงเป็นโรคทางสมอง แต่ก็ไม่เคยท้อแท้กล้าเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ร่างกายของเจ้าพิการ แต่ความตั้งใจของเจ้าไม่ได้พิการ ดังนั้นตอนนี้เจ้าค่อนข้างประสบความสำเร็จแล้วนะ แม้ว่าร่างกายจะพิการ แต่ความตั้งใจที่เข้มแข็ง เราสามารถเผชิญความยากลำบากได้ พ่อของเจ้ารักเจ้าและดูแลเจ้าเหมือนนกในกรง แต่เจ้าไม่สามารถทำตัวเองเหมือนสัตว์เลี้ยงที่ต้องได้รับการดูแลได้ เจ้าต้องออกไปข้างนอก ออกไปจากบ้านหลังนี้ และเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน ขอรับ ฟางจี้ฟาน แกมาทำอะไรที่นี่อีก คราวที่แล้วคนรับใช้ของข้าต้องป่วยเพราะเจ้า ท่านพ่อลุงฟางให้รองเท้าข้ามา ตอนนี้ข้าสามารถเดินได้อย่างอิสระแล้ว โดยไม่ต้องใช้ไม้ค้ำยันอีกแล้ว ข้ามีเรื่องที่ต้องทำ ข้าขอตัวก่อน ท่านลุงไม่เพียงแต่ทำให้หลานเดินได้เท่านั้น แต่ยังสอนหลักการของชีวิตอีกด้วย ท่านคือผู้มีน้ำใจ ความเมตตาอันยิ่งใหญ่นี้ข้าจะไม่มีวันลืม ไอ้เจ้านี่ มีความยิ่งใหญ่จริงๆ จางเซิงตัดสินใจเขียนจดหมายถึงเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในนามของเขาเอง เพื่อไม่ให้ขัดขวางการย้ายถิ่นของผู้คน และจะทำให้เมืองในทะเลทรายมีกำลังแรงงานมากขึ้น ฟางจี้ฟานข้าฝากโชคลาภและชีวิตไว้กับเจ้าแล้ว ท่านผู้บัญชาการ มีชายคนหนึ่งเรียกตัวเองว่าหลานชายของท่านมาขอเข้าพบขอรับ หลานชายของข้ามาจากไหนกัน หมายข้าสั่งสอนให้คนโกหกนี่ให้ตายหน่อยสิ ท่านลุงข้ามาแล้วขอรับ ท่านลุงบอกว่าการจะเป็นคนดีได้ต้องมีร่างกายที่แข็งแรง และจิตใจที่แข็งแกร่ง ข้าแทบรอไม่ไหวแล้วขอรับ ข้าเลยมาที่สำนักซีซานเพื่อร่ำเรียน ขอให้ท่านลุงรับข้าเข้าด้วยขอรับ และแล้วจางหยวนซีก็เข้าสำนัก หากเจ้าอนุญาตให้คนพิการเข้าสำนักซีซาน นั่นจะไม่ทำลายชื่อเสียงของสำนักหรอกหรือ บางทีเขาอาจจะมีทักษะที่แท้จริงก็ได้ สวัสดี ข้าแซ่จาง ชื่อหยวนซี แน่นอนอยู่แล้วยกเว้นท่านลุง ทุกคนคงจะสนใจเรื่องที่เราพิการ ซีซานไม่ได้เปิดรับสมัครบัณฑิตใหม่ในเร็วๆนี้ ท่านเข้ามาได้อย่างไรงั้นหรือ ท่านลุงชวนมาขอรับ ลุงของท่านคือใครอย่างนั้นหรือ ไม่ได้ เราต้องทำตามคำสอนของท่านลุง นอกจากขาของตัวเองแล้ว เราไม่ต่างอะไรไปจากคนอื่น เราต้องมั่นใจมากกว่านี้ เจ้าฝาฝังจี้ฟาน หลานของท่านอาจารย์มาสำนักงั้นเหรอ ไม่น่าแปลกใจเลยที่คนมีปัญหาเรื่องขายังสามารถเข้าร่วมชั้นเรียนได้ ข้าน้อยขอบูชาท่านลุงขอรับ ท่านลุงหิวไหมขอรับ ข้าเอาข้าวต้มมาให้ นายท่าน ท่านกระหายน้ำหรือไม่ ข้าจะรินชาให้ท่านเองขอรับ ท่านลุงให้ข้านวดผ่อนคลายหน่อยเถอะ ถ้าเราคิดสูงต่อตัวเอง คนอื่นจะคิดสูงกับตัวเรางั้นเหรอ ท่านลุงพูดถูก เราน่าจะออกบ้านได้เร็วกว่านี้ แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันแรกแต่หยุดพักเถอะขอรับ ทำไมล่ะ เพราะวันนี้เป็นการขี่ม้ายิงธนู ทุกคนจงเรียนรู้วิธีการง้างธนูเหมือนกับข้าไว้ ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงขาด เจ้าพิการคนนี้แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ หูไคซานยังไม่ได้น่ากลัวขนาดนี้เลยเนาะ เอาล่ะ นำธนูออกมาให้เขา อันนี้ดีเลยขอรับไม่แย่ คนส่วนใหญ่ไม่สามารถง้างธนูนี้ได้ แม้ว่าหวังยางหมิงก็ง้างได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ยิงเลย ลูกศรเหล็กชนิดพิเศษที่ใช้กับธนูคันเหล็กนี้มันหนักมาก วังยางบิงเองก็แทบจะยิงมันไม่ได้ เขายิงไปโคตรไกลเลย ผิดหรือขอรับ งั้นข้าจะลองอีกครั้ง การยิงธนูต้องใช้กล้ามเนื้อแขนมาก อีกทั้งหลังจากยิงธนูออกไปแล้ว แขนต้องใช้เวลาในการฟื้นตัว เอ๋ คุณชาย ข้าพบลูกธนูห่างออกไป 409 ขอรับ ลูกธนู 1,500 ชั่งเขายิงได้ต่อเนื่องงั้นหรือ ยิงธรรมดาคือ 409 เทียบเท่ากับ 640 เมตร เกือบถึงระดับการยิงปืนไรเฟิลเฉียวงั้นเหรอ เขาเดินโดยใช้ไม้ค้ำยันทุกวัน ซึ่งเทียบเท่ากับการดึงข้อหลายสิบล้านครั้งต่อวัน ดูเหมือนว่าสวรรค์ไม่ได้มอบขาที่แข็งแกร่งให้แก่เขา แต่เปิดหน้าต่างอีกบานให้กับเขา เอาล่ะหยวนซีเรียกข้าว่าลุงอีกครั้งสิ ขอรับ เมื่อหลานชายคนนี้ใช้การได้ดี เขาก็เป็นราชาแห่งการเอาชนะศัตรู เอาล่ะเรียกข้าว่าอาจารย์สิ ลูกธนูที่เจ้ายิงนั้นแทบจะไม่ผ่าน หากเจ้าเรียกข้าว่าอาจารย์ ข้าจะสอนวิธีการยิงแบบก้าวกระโดดให้เชียวนะ ท่านอาจารย์